เสาหลักกรรมฐาน ตั้งวัดป่าบ้านตาด ด้วยเหตุที่โยมมารดาล้มป่วยด้วยโรคอัมพาต ท่านจึงพากลับมารักษาตัวที่บ้านตาด หมอที่รักษาโรคอัมพาตใช้อ้อยดำผสมในสูตรยาด้วย ท่านจึงหาอ้อยดำมาปลูกไว้ข้างๆกุฏิของโยมมารดา หมอทำการรักษาอยู่ถึง3 ปี โรคจึงหายขาด จากการที่ต้องอยู่พยาบาลโยมมารดาเป็นเวลานาน ทั้งโยมมารดาก็มีอายุมากแล้ว การจะหอบหิ้วไปอยู่ด้วยกัน ในสถานที่ทุรกันดาร ตามอัธยาศัยเดิมของท่าน ที่ชอบหลีกเร้นอยู่แต่ผู้เดียวนั้น ก็มีแต่จะสร้างความลำบากให้กับโยมมารดามาก ความคิดก่อตั้งวัดป่าบ้านตาด จึงเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เอง ประจวบกับเวลานั้นชาวบ้านตาด ก็ได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณของท่านมานานแล้ว มีความประสงค์ อยากให้ท่านตั้งวัดขึ้นเช่นกัน จึงได้พร้อมใจกันถวายที่ดิน วัดป่าบ้านตาด จึงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2499 เป็นต้นมา เมื่อได้อยู่เป็นที่เป็นฐาน ทำให้พระเณร ต่างหลั่งไหลมาอยู่กับท่านมากขึ้น ในระยะแรกๆท่านจำกัดจำนวนไว้เพียงแค่ 17-18 องค์ และคงจำนวนไว้เช่นนั้นอยู่หลายปี คือ ตั้งแต่ 2499 มาจนกระทั่งถึง 2519 2520 อย่างไรก็ตาม เมื่อครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญ ต่างล่วงลับไป พระเณรจำนวนมากไม่มีที่เกาะที่ยึด ท่านก็ค่อยอนุโลมให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกระทั่งปี 2541 มีพระเณรในพรรษาทั้งสิ้น 47 องค์ เนื่องจากโยมมารดาของท่านนั้น มิได้ฝึกหัดอ่านเขียนหนังสือมา เพราะสมัยก่อน การศึกษายังไม่เจริญดังเช่นปัจจุบันนี้ จึงต้องอาศัยลูกหลานช่วยอ่านหนังสือที่ท่านเป็นผู้เขียนขึ้น เช่น ประวัติท่านอาจารย์มั่นให้ฟังทุกวัน รวมทั้งท่าน จะให้การอบรมธรรมแก่โยมมารดาของท่านโดยสม่ำเสมอ ความซาบซึ้งในธรรมจึงมากยิ่งขึ้นทุกวัน ความเพียรก็เข้มแข็ง จึงสามารถปฏิบัติภาวนาได้เป็นอย่างดี และก้าวหน้าไปโดยลำดับเต็มความสามารถของท่าน โยมมารดาของท่านเคยเล่าว่า ได้ฟังท่านแสดงธรรมครั้งใด ไม่เคยพลาดเลย จิตจะรวมลงแน่วทุกครั้งไป ป่วยเพียงกาย ใจแจ้งกระจ่าง ในวาระสุดท้าย ก่อนที่โยมมารดาจะจากโลกไป ท่ามกลางทุกขเวทนากล้าที่พร้อมจะให้สิ้นชีวิตได้ทุกเมื่อ ท่านได้เข้าไปเยี่ยม และถามว่าอาการเป็นอย่างไรบ้าง โยมมารดาได้ตอบว่าร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็จริง แต่ใจนั้นใสสว่างกระจ่างแจ้งอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นที่เชื่อได้ว่าโยมมารดาของท่าน ได้ประสบสุขโต นับว่าสมเจตนารมณ์ของท่านอย่างยิ่ง ที่ได้ทดแทนพระคุณโยมมารดาอย่างเต็มที่ สมดังที่พระบรมศาสดาทรงสรรเสริญไว้ว่า ผู้ใด ทำมารดาบิดา ให้ตั้งอยู่ในคุณความดี มีศรัทธาศีลปัญญาเป็นต้น ผู้นั้นชื่อว่าได้สนองคุณท่านเต็มที่ โยมมารดาได้จากโลกนี้ไป ด้วยอาการอันสงบ เมื่อมีอายุย่างเข้า 93 ปี ตรงกับวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 และด้วยเหตุนี้เอง ในทุกๆปีของวันที่ 30 พฤษภาคม วันทำบุญโยมมารดา ท่านไม่เคยละเว้นและ ไม่ลืมที่จะทำบุญ ระลึกถึงพระคุณโยมมารดา สิ่งนี้ ย่อมแสดงถึงความซาบซึ้ง ในบุญในคุณของโยมมารดา แบบไม่ส่างซา งานฉลองกึ่งพุทธกาล ย้อนมากล่าวถึงท่านพ่อลี วัดอโศการาม ซึ่งชาวจันทบุรีเคยเอาเรื่องการเทศน้ำไหลไฟสว่างของท่าน ไปเล่าให้ท่านพ่อลีฟัง ความเป็นจริงแล้วท่านทั้งสองเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว สมัยที่ท่านอาจารย์มั่นยังมีชีวิตอยู่ ดังคำกล่าวของท่านหลวงตา ว่า ท่านพ่อลี มีนิสัยเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ชาญชัยมาก ในการประพฤติปฏิบัติ และ ท่านเคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นมาตั้งแต่แรกเริ่มโน้น จนกระทั่งได้พลัดพรากจากกัน ทั้งหลวงปู่มั่น และองค์ท่านเองก็เคยไปมาหาสู่กันเสมอ เท่าที่ได้สังเกต ในเวลาท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น ที่วัดบ้านหนองผือนั้น รู้สึกว่า หลวงปู่มั่นแสดงอากัปกิริยาเต็มไปด้วยความเมตตาอย่างมากมายเห็นได้อย่างชัดเจน แม้ท่านจะไม่ได้พัก อยู่วัดป่าหนองผือเป็นเวลานานก็ตาม แต่สถานที่ให้พัก สำหรับท่านพ่อลีเรานี้ ท่านเป็นผู้สั่งเองว่าให้ไปจัดที่นั่นที่นั่น คือในป่านอกบริเวณรั้ววัด ให้ท่านลีได้พักสบายสบาย เพราะสงัดดีกว่าที่อื่นๆ คำว่าที่นั่นที่นั่น นั่นหมายถึงในป่าลึกๆโน้น แล้วก็สั่งเราเองนี้ ให้เป็นผู้ไปดูและจัดสถานที่ที่จะให้ท่านพัก หลังจากนั้นท่านยังตามไปดูสถานที่พักนั้นอีกด้วย นี่ก็เป็นเหตุให้ประทับใจไม่ลืม และการให้โอวาทสั่งสอน ใน 2-3 คืนที่ท่านพักอยู่นั้น รู้สึกว่าประทับใจอย่างมากทีเดียว เพราะครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่าน และเป็นที่เมตตาเป็นที่ไว้วางใจของท่าน นานๆจะได้ไปพบกับท่าน กราบนมัสการท่านครั้งหนึ่ง และได้สนทนาธรรมกัน ท่านจึงได้สนทนากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มอรรถเต็มธรรมทุกขั้นตอน ซึ่งยากที่จะหาฟังได้ในเวลาอื่นๆ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ลืมไม่ได้ เพราะหลวงปู่มั่นนั้น แสดงอาการอันใดออกมา ย่อมเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความหมาย ที่จะยึดเป็นคติได้ตลอดไป ไม่สักแต่ว่ากริยาที่แสดงออกมาเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยความหมาย นี่ท่านพ่อลีก็เป็นลูกศิษย์องค์สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่นเรา จากคำกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่า ท่านพ่อลี รู้จักคุ้นเคยกับท่านตั้งแต่สมัยอยู่บ้านหนองผือแล้ว ต่อมา เมื่อท่านเริ่มสร้างวัดป่าบ้านตาดได้ไม่นาน ปีนั้นเป็นปี 2500 ครบกึ่งพุทธกาล ท่านพ่อลีจึงได้เตรียมงานฉลองพระพุทธศาสนาขึ้นที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ ความตั้งใจของท่านพ่อลีในทีแรก คิดจะจัดงานนาน2 อาทิตย์ แต่ก็มีเหตุให้ขยายวันเพิ่มออกไป เป็นปกติธรรมดา เมื่อทำกิจการงานใด ปัญหาในงานนั้นย่อมเกิดมีขึ้นไม่มากก็น้อย หากต้องอาศัยคนหมู่มากเข้าร่วมงานกันด้วยแล้ว การตกลงกันในงานเพื่อจะให้มีทิศทางเดียวกัน ย่อมเป็นสิ่งจำเป็นมากยิ่งขึ้นไปอีก มิฉะนั้น ปัญหายุ่งๆพอให้รำคาญใจ ย่อมจะเกิดขึ้นได้โดยง่าย แม้ในคราวจัดงานบุญครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พอเริ่มงานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มมีปัญหาบางประการเกิดขึ้น คือจำนวนแม่ครัวมีไม่เพียงพอ ปัญหาเท่านี้คงไม่ใหญ่โตอะไร แต่เมื่อขยายผลมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆอันเป็นกิ่งก้านสาขา ตามมาจนเป็นเหตุให้เกิดการโต้เถียงกันในที่สุด เนื่องจากยังหาจุดลงตัวไม่ได้ งานส่วนรวมจึงเกิดชะงักงันขึ้นกลายเป็นปัญหาใหญ่โต แม้จะมีพระภิกษุครูบาอาจารย์ พยายามไปพูดคุยช่วยแก้ปัญหา แต่ก็ยังไม่เป็นผลดีขึ้นแต่อย่างใด บางทีอาจซ้ำร้ายลงไปอีก ดังนั้น เมื่อเรื่องนี้ทราบถึงท่านพ่อลีแล้ว ท่านจึงรีบสั่งเด็ดขาดกับท่านอาจารย์เจี๊ยะ ให้ไปตามท่านหลวงตาซึ่งพอดีอยู่ในงานครั้งนั้น มาช่วยแก้ปัญหาให้ ท่านอาจารย์เจี๊ยะ รับคำสั่งจากท่านพ่อลี ให้ไปบอกท่านว่า บอกให้ท่านมหาบัวเท่านั้นนะไปชำระเรื่องที่ครัว คนอื่นไปแทนไม่ได้โดยเด็ดขาด ห้ามไม่ให้ใครแทนเป็นอันขาด ด้วยความจำเป็น อันเลี่ยงไม่ได้เช่นนี้ท่านจึงเข้าซักถามปัญหา กับแม่ครัวว่า มีต้นสายปลายเหตุเช่นไร หนักเบามากน้อยเพียงใด เมื่อเข้าใจเหตุผลแล้ว ท่านก็ชี้ถึงปัญหาและ วิธีแก้ไข อย่างตรงไปตรงมา ทำให้ทุกคน รู้สึกถึงใจในเหตุผล และช่วยขวนขวายคนละไม้คนละมือจนปัญหาต่างๆหมดไป งานฉลองครั้งนั้น จึงผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีเรื่องหนักอกหนักใจใดๆอีก คำพูดอย่างจริงจังเข้มข้น ของท่านในครั้งนั้นโดยย่อๆมีว่า เวลานี้ พวกเราทั้งหลาย มากันในนามลูกศิษย์ของท่านพ่อนะ วาสนาบารมีของท่านพ่อเป็นยังไง เราถึงมาทำอย่างนี้ เพราะเราทุกๆคน ก็มาในนามลูกศิษย์ แล้วทำไมถึงจะปฏิบัติต่อกันไม่ได้ล่ะ ทำไมถึงกระทบกระเทือนถึงท่านพ่อ หากว่าท่านพ่อมาว่าแบบนี้ จะว่ายังไงล่ะ ท่านพ่อจะไม่พูดกี่คำนะ จะพูดสองสามคำ แล้วพวกเราจะแก้ได้ไหม เอาท่านพ่อจะเดินฉากมานูน อาตมาจะไปแล้วนะ อาตมาไม่มีวาสนาบำเพ็ญพาลูกศิษย์ลูกหา พาทำงานคราวนี้ก็ไม่ได้ ท่านพ่อจะไปแล้วนะ ท่านก้าวออกจากวัดไปนี้เอา ใครจะติดตามไปเอาท่านมาได้ไหม ถ้าหากว่า พวกเราไม่รีบแก้ไขตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ก็อยู่ในฐานะ ที่ควรจะแก้ไขได้ปฏิบัติกันไม่ได้เหรอ พอพูดถึงจุดนี้ คนที่ท้อกับปัญหา หาทางแก้ไม่ออก ก็เหมือนถูกกระตุกใจ ให้ระลึกถึงบุญถึงคุณ ของท่านพ่อลี ที่อุตส่าห์เมตตาแนะนำสั่งสอน ให้รู้ผิดชอบชั่วดี พอเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา ต่างก็มีแก่ใจ แข็งขันคิดสู้กับปัญหานั้น ให้หมดให้จางไป ไม่เห็นแก่เรื่องขัดอกขัดใจเล็กๆน้อยๆ เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่ากิจการงานของครูบาอาจารย์ ต่างขันอาสารับปากรับคำท่านขึ้น คนนั้นก็ว่าได้ คนนี้ก็บอกว่าได้ คนนั้นรับอาสาจะไปติดต่อครัวนั้นให้ คนนี้ก็จะไปติดต่อโรงนั้นโรงนั้น ต่างคนต่างจะไปเอามาให้ได้ทั้งนั้น สามัคคีคือพลัง กลับคืนมาอีกครั้งดังเดิม เมื่อได้จุดลงตัวแล้ว ความสมานกลมกลืนกันในงานก็เกิดใหม่อีกครั้ง แต่เข้มแข็งกว่าเดิม ปัญหานั้นก็หมดสิ้นไป กลับกลายเป็นพลังสามัคคี ช่วยกันชนิดท่วมท้นเลยทีเดียว คือพอประมาณ2 ทุ่ม แม่ครัวก็ประกาศขึ้นมามีถึง200 คน ครั้นพอ3 ทุ่มมีถึง300 คน พอล่วงถึงตอนเช้าขึ้นถึงได้300 กว่าคน และด้วยความพร้อมเพรียงเช่นนี้เอง ท่านพ่อลี เลยสนองตอบน้ำใจลูกศิษย์ ด้วยการขยายเวลาออกรวมถึง3 อาทิตย์ โดยไม่มีปัญหาขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น เรื่องต่างๆก็สงบเรียบไปหมด คงเพราะเหตุการณ์จุดนั้นด้วยส่วนหนึ่ง เป็นผลให้ท่านพ่อลีสงวนท่านไว้ ไม่ยอมให้ท่านไปไหน ตลอดระยะงานฉลองครั้งนั้น เมื่อท่านพ่อลีเจอหน้าท่านครั้งใด มักจะพูดขึ้นด้วยความเมตตาแบบคนสนิทสนมคุ้นเคยกันว่า มหาบัวไปไหนไม่ได้นะ ยังไม่เสร็จ มหาบัวไปไหนไม่ได้นะงานยังไม่เสร็จ จากนั้นท่านพ่อลี ก็พาท่านเดินไปดูที่นั่นที่นี่ ในตอนเช้าเวลาเลี้ยงอาหารกันบ้าง หรือดูเรื่องอื่นๆบ้าง ทำให้ทุกคนในงานครั้งนั้นต่างเห็นถึงความเมตตาสนิทสนม ที่ท่านพ่อลีมีต่อท่านอย่างเป็นกรณีพิเศษทีเดียว มหาบัวเอ้าพิจารณา อีกครั้งหนึ่งที่วัดอโศการามแห่งเดียวกัน มีการประชุมสงฆ์เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งท่านได้เข้าร่วมประชุมด้วย ครั้งนั้นมีแต่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญทั้งนั้น รวมทั้งท่านพ่อลี เข้าร่วมประชุมอยู่ด้วย ทราบกันว่าระหว่างการประชุม ซึ่งยังหาจุดลงเอยไม่ได้นั้น ท่านพ่อลีได้บอกท่านให้ร่วมพิจารณาแสดงความคิดเห็นด้วย โดยพูดขึ้นในที่ประชุมว่า มหาบัว เอ้า พิจารณา ด้วยความจำเป็น และเคารพต่อท่านพ่อลี ท่านจึงร่วมแสดงความคิดเห็น ด้วยนิสัยจริงจัง เป็นพื้นเดิมของท่าน ทำให้การพิจารณาวินิจฉัย ในเรื่องนั้นเป็นไปอย่างเต็มเหนี่ยวเต็มเหตุเต็มผล ผลปรากฏว่า คณะสงฆ์ต่างเห็นดีและยอมรับตามคำวินิจฉัยของท่านด้วยกันหมด วาระการประชุมที่มีลักษณะเหมือนว่าจะหาที่จบลงได้โดยยาก จึงกลับกลายเป็นอันตกลง และยอมรับตามนั้น ได้อย่างรวดเร็วถึงใจ การประชุมสิ้นสุดลงได้ด้วยดี ความเมตตา ที่ท่านพ่อลีมีต่อท่านอีกเรื่องหนึ่งนั้น เป็นระยะที่สุขภาพของท่านพ่อลี เริ่มไม่ค่อยดีนัก ท่านพ่อลียังอุตส่าห์เมตตาเขียนจดหมายด้วยตนเองมาถึงท่าน มีใจความโดยย่อคือ ให้ท่านประจำพรรษาที่วัดอโศการามด้วย แต่ในระยะนั้น ท่านเองก็เพิ่งเริ่มสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นใหม่ๆเช่นกัน ทั้งพระเณรที่วัด ก็มีมากพอสมควร ท่านจึงกราบเรียนท่านพ่อลีไปว่า ไม่สามารถไปจำพรรษากับท่านพ่อลีได้ ขบขันพระป่าเข้าเมือง เหตุการณ์ระหว่างท่าน กับท่านพ่อลีอีกครั้งหนึ่ง ท่านเคยเล่าแบบขบขันเต็มที่ ถึงความเชยของตัวท่านเองดังนี้ มันขบขันตอนที่ท่านมารักษาตัว อยู่ที่โรงพยาบาลบุคโลนะ พระปิ่นเกล้านั่นละ่ะเราไปเยี่ยมท่าน แล้วมันมีออดอยู่อันหนึ่ง ออดสำหรับคนป่วย ไว้เรียกแพทย์พยาบาลในยามฉุกเฉิน เขาเอาวางไว้นี่เราก็คุย ก็มันวางอยู่ข้างเรานี่ เราก็ไปนั่งคุยคุยกับท่าน เห็นออดมันวางอยู่ เราไม่รู้ว่ามันเป็นออดนี่นะ มันขบขันดีนะ ขบขันตรงนี้ล่ะ ตรงพระป่ามันเซ่อไม่รู้เรื่องอะไร ไปเห็นออดมันวางอยู่ มันติดอยู่ข้างนี่ เราก็จับมาเห็นมันอ่อนๆเราก็เลยบีบดูเสีย เราไม่รู้ว่ามันเป็นออดนี่นะ พอบีบทางนี้มันก็ไปกวนพวกหมอและพยาบาลนี่นะ พวกที่อยู่ข้างล่างก็เลยโห่ เลยแตกฮือขึ้นเลยรุมขึ้นมา เอ๊ะท่านพ่อเป็นอะไรเป็นอะไร ท่านพ่อว่า จะเป็นอะไร แล้วเป็นอะไรกันเนี่ย ก็ได้ยินเสียงออดทางนู้นท่านพ่อว่า ออดที่ไหนน่ะ ท่านก็ไม่รู้ว่าเรากด มันขบขันตรงนี้ล่ะ ไอ้เราเองยังไม่รู้นะ เขามาทางนู้นเราก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้คือออด เสียงออดมันไปกวนของเขา ก็เราบีบเล่นธรรมดา ออดออด ออดออดนั่นสิเขาก็รุมขึ้นมา เอ๊ะ ท่านพ่อเป็นอะไร ท่านพ่อเป็นอะไร เขามาแบบตาลีตาลานนะเขามารีบด่วนจริงๆก็มันนุ่มๆเรากดเล่น เราถามเขาว่าหืออันนี้เหรอ ที่ว่าได้ยินเสียงออดนี่อันนี้เหรอ อันนี้แหละ โอ้แล้วกันละเราบีบเล่นอยู่นี้ ท่านพ่อว่าหุยทำไม่เข้าเรื่อง ท่านว่าอย่างนั้นนะ ท่านพูดเท่านั้นแหละ ทำไม่เข้าเรื่อง เขาก็แตกฮือลงไปแล้วนะ พอรู้เรื่องว่าเพราะอันนี้เองเราว่า โอ้ยนี่กระผมแหละบีบเล่น นึกว่าอะไรไม่รู้เรื่อง ท่านพ่อว่า ทำไม่เข้าเรื่อง พอเขารู้เรื่องแล้วต่างคนต่างหัวเราะกันลั่น